สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาพูดในเรื่องของมลพิษทางเสียงนะคะ ในส่วนของนิยามนะคะ เสียงหรือซาวนะคะ คือ พลังงานรูปหนึ่งที่เกิดจากการสั่นสะเทือนของโมเลกุลค่ะ ของอากาศทำให้เกิดการอัดและขยายสลับกันของโมเลกุลอากาศนะคะ ความดันอากาศจึงเกิดการเปลี่ยนแปลงตามการเคลื่อนที่ของโมเลกุลอากาศค่ะ เรียกว่าคลื่นเสียงนะคะ ความถี่ของเสียงนะคะ หมายถึงจำนวนครั้งของการเปลี่ยนแปลงความดันบรรยากาศค่ะ ตามการอัดและการขยายของโมเลกุลอากาศใน 1 วินาที หน่วยวัดคือ รอบต่อวินาทีนะคะ หรือว่าเฮิรตซ์ค่ะ ในส่วนของความดังนะคะ noise หมายถึงเสียงซึ่งไม่เป็นที่ต้องการของคนทำให้เกิดการรบกวนการรับรู้เสียงที่ต้องการเหมือนความเงียบหรือความเงียบนะคะ เป็นเสียงที่อันตรายต่อการได้ยินค่ะ ความดังเสียงขึ้นอยู่กับความสูงหรือแอมพลิจูดนะคะของคลื่นเสียง ส่วนความทุ้มแหลมของเสียงนะคะ จะขึ้นอยู่กับความถี่ของเสียงค่ะ TW นะคะก็คือ time weighting average นะคะ คือค่าเฉลี่ยระดับความดังเสียงตลอดระยะเวลาที่การสัมผัสเสียงนะคะ ในส่วนของประเภทของเสียงนะคะของเราจะมีอยู่ 3 ประเภทค่ะ ก็คือเสียงดังแบบต่อเนื่องนะคะ จะเป็นเสียงที่เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องค่ะจำแนกออกเป็น 2 ลักษณะคือ เสียงต่อเนื่องแบบคงที่นะคะ จะเป็นลักษณะเสียงดังต่อเนื่องที่มีระดับเสียงเปลี่ยนแปลงไม่เกิน 3 เดซิเบลค่ะ เช่น เสียงจากเครื่องทอผ้าค่ะ เสียงเครื่องปั่นด้าย เสียงพัดลม เป็นต้นนะคะ เสียงดังต่อเนื่องที่ไม่คงที่นะคะ จะมีระดับเสียงเปลี่ยนแปลงเกินกว่า 10 เดซิเบล A ค่ะ 10 เดซิเบลค่ะ เช่น เสียงจากเลื่อยวงเดือนนะคะ เสียงเครื่องเจีย เป็นต้นนะคะ 2 จะเป็นเสียงดังแบบเป็นช่วงๆนะคะ เป็นเสียงดังที่ไม่ต่อเนื่องค่ะ จะมีความดังหรือเบากว่า เป็นระยะสั้นๆสลับกันไปมานะคะ เช่น เสียงเครื่องปั๊มหรือเครื่องอัดลมนะคะ เสียงจราจร เสียงเครื่องบินที่บินผ่านไปมานะคะ 3 จะเป็นเสียงกระทบหรือเสียงกระแทกนะคะ จะเป็นเสียงที่เกิดขึ้นและสิ้นสุดอย่างรวดเร็วนะคะ ในเวลาน้อยกว่า 1 นาที มีการเปลี่ยนแปลงของเสียงมากกว่า 40 เดซิเบลนะคะ เช่น เสียงการตอกเสาเข็ม การปั๊มชิ้นงาน และการทุบเคาะอย่างแรงนะคะ กลไกการได้ยินของเรานะคะ ก็คือเสียงจะเป็นพลังงานชนิดหนึ่งที่เกิดจากการเปลี่ยนแปลงของตัวกลางต่างๆนะคะ โดยทั่วไปในตัวกลางชนิดหนึ่ง ในทุกความถี่เสียงจะเคลื่อนที่ไปด้วยความเร็วเท่ากันเสมอนะคะ ความเร็วของเสียงจึงขึ้นอยู่กับชนิดตัวกลางที่ผ่านนะคะ กายวิภาคของหูของเรานะคะ จะแบ่งออกเป็น 3 ส่วนค่ะ ก็คือหูชั้นนอกนะคะ ประกอบด้วยใบหูและรูหู ทำหน้าที่และรับและรวบรวมคลื่นเสียงให้ผ่านรูหูไปยังเยื่อแก้วหูนะคะ ในส่วนของชั้นกลางค่ะ จะประกอบด้วยกระดูก 3 ชิ้นของเรานะคะ ก็คือกระดูกค้อน กระดูกทั่ง กระดูกโกลนค่ะ 3 ในส่วนของหูชั้นในนะคะ จะประกอบด้วยอวัยวะที่ทำงานด้วยกัน 2 ชุดนะคะ ซึ่งจะทำงานต่างกันค่ะ ซึ่งเลี้ยงด้วยระบบเส้นประสาทนะคะ ก็คือเสียงที่ใช้ในการฟังเสียงค่ะ ได้แก่คอเคลียทำหน้าที่เกี่ยวกับการได้ยินนะคะ และชุดที่ใช้ในการทรงตัวและสมดุลนะคะ ได้แก่ semicircular canal นะคะ แล้วก็ maculae นะคะ อันตรายและผลกระทบต่อสุขภาพนะคะ การได้รับหรือสัมผัสเสียงดังในระยะเวลานานนะคะ จะก่อให้เกิดการสูญเสียการได้ยิน หรือความสามารถในการได้ยินเสียงลดลงเมื่อเปรียบเทียบกับคนที่ได้ยินปกตินะคะ ในส่วนการสูญเสียการได้ยินของเรานะคะ จะแบ่งออกเป็น 2 ชนิดค่ะ ก็คือ 1 การสูญเสียการได้ยินชั่วคราวค่ะ จะเกิดขึ้นจากการสัมผัสเสียงดังเป็นระยะหนึ่ง ทำให้เซลล์ขนได้รับการกระทบกระเทือนไม่สามารถทำงานได้ชั่วคราวนะคะ แต่จะกลับสู่สภาพเดิมได้หลังสิ้นสุดการสัมผัสเสียงดังเป็นระยะประมาณ 14-16 ชั่วโมงค่ะ ในส่วนการสูญเสียการได้ยินแบบถาวรนะคะ จะเป็นแบบเดียวกันกับการสูญเสียได้ยินแบบชั่วคราวค่ะ แต่จะไม่สามารถทำการรักษาให้กลับมาได้ยินได้เหมือนเดิมนะคะ ในส่วนของเครื่องมือและอุปกรณ์การตรวจวัดนะคะ เครื่องมือเสียงนะคะ Sound Level Meter ค่ะ เป็นเครื่องมือพื้นฐานในการวัดระดับเสียงนะคะ สามารถวัดระดับเสียงได้ตั้งแต่ 40 ถึง 140 เดซิเบลค่ะ โดยทั่วไปนะคะ ผู้ผลิตจะผลิตเครื่องวัดเสียงที่สามารถวัดได้ 3 ข่ายนะคะ ก็คือข่าย A B C ค่ะ ข่ายที่ใช้กันอย่างกว้างขวางของเราก็นะคะ ก็คือข่าย A ค่ะ เพราะเป็นข่ายที่ตอบสนองต่อ เสียงคล้ายคลึงกับหูเรามากที่สุดนะคะ หน่วยการวัดของค่า A นะคะ คือเดซิเบล A ค่ะ 2. เครื่องวัดเสียงกระทบหรือเสียงกระแทกนะคะ เสียงกระทบหรือเสียงกระแทกจะเป็นเสียงที่เกิดขึ้นในระยะเวลาสั้นๆ แล้วหายไปเหมือนกับเสียงปืนนะคะ เช่นพวกเสียงตอกเสาเข็มค่ะ ซึ่งเครื่องมือวัดเสียงโดยทั่วไปอาจมีความไวไม่พอในการตอบสนองต่อเสียงกระแทกนะคะ จึงควรใช้เครื่องวัดเสียงกระทบหรือเสียงกระแทกโดยเฉพาะค่ะ 3. จะเป็นในส่วนของเครื่องวัดเสียงสะสมนะคะ เป็นเครื่องมือที่ถูกออกแบบให้สามารถบันทึกระดับเสียงทั้งหมดที่พนักงานได้รับ และคำนวณค่าเฉลี่ยของระดับความดังตลอดเวลาที่เครื่องวัดนี้ทำงานค่ะ 4. เครื่องวัดวิเคราะห์ความถี่เสียงนะคะ เนื่องจากเครื่องวัดระดับเสียงทั่วไปไม่สามารถบอกความดังในช่วงคลื่นความถี่ต่างๆได้ แต่เครื่องวิเคราะห์ความถี่เสียงสามารถวัดได้ และนำผลการตรวจวัดไปใช้ประโยชน์ในการวางแผนควบคุมเสียงนะคะ หรือว่า noise control ค่ะ อุปกรณ์การตรวจวัดระดับวัดเสียงนะคะ จะมี 1 อุปกรณ์ตรวจสอบความถูกต้องค่ะ เป็นอุปกรณ์ที่ใช้ในการปรับเทียบวัดความถูกต้องของเครื่องวัดเสียงนะคะ 2. ฟองน้ำกันลมค่ะ กระแสลมแรงจะมีผลทำให้การวัดระดับเสียงเกิดความคลาดเคลื่อนได้นะคะ จากความเป็นจริง ดังนั้นขณะตรวจวัดเสียง ในบริเวณที่มีลมพัดต้องมีการสวมฟองกันน้ำสวมฟองน้ำกันลมที่ไมโครโฟนทุกครั้งนะคะ และตลอดเวลาการตรวจวัดค่ะ ในส่วนของขาตั้งนะคะ จะมีลักษณะเป็นแบบเดียวกันกับขาตั้งกล้องถ่ายรูปค่ะสำหรับใช้ในกรณีที่เครื่องวัดมีขนาดใหญ่หรือใช้เวลาวัดในการตรวจนานนะคะ การตรวจวัดระดับเสียงนะคะ จะมีขั้นตอนดังนี้ค่ะ 1. จะเป็นการสำรวจเบื้องต้นนะคะ จะเป็นการสำรวจพื้นที่ในการทำงานของสถานประกอบการค่ะ ทั้งหมดเพื่อเก็บข้อมูลเบื้องต้น โดยการเดินสำรวจและจดบันทึกข้อมูลนะคะ ว่าบริเวณการทำงานใดบ้าง ที่ผู้ปฏิบัติงานอาจได้รับหรือสัมผัสเสียงดัง เสียงดังที่เกิดขึ้นมีลักษณะแบบใด และระยะเวลาที่ได้รับหรือสัมผัสของพนักงานนานเพียงใดนะคะ แล้วพิจารณาเลือกเครื่องมือให้เหมาะสมกับการตรวจวัดค่ะ ในส่วนที่2นะคะ การตรวจวัดเสียงจะเป็นการเตรียมการก่อนตรวจวัดนะคะ โดยการเลือกเครื่องมือตรวจวัด ตรวจวัดความพร้อมของเครื่องมือตรวจวัด ปรับความถูกต้องของเครื่องมือตรวจวัดเสียง และจัดอุปกรณ์อื่นๆนะคะ เช่น แบบฟอร์มการบันทึกตรวจวัดเสียง แผนผังโรงงานนะคะ เป็นต้น จะเป็น2 2จะเป็นเทคนิคการตรวจวัดความดังเฉลี่ยนะคะ ซึ่งจะมีในกรณีที่คนทำงานพื้นที่ใดพื้นที่หนึ่ง ซึ่งมีระดับเสียงที่คงที่นะคะ จะใช้เครื่องวัดระดับเสียงในส่วนของข่าย A นะคะ ตอบสนองช้า ช่วงความวัดไว้ที่ช่วงวัดค่าสูง จะมีการสวมฟองกันลมค่ะ 2 จะตรวจวัดการได้รับสัมผัสของพนักงาน โดยให้ไมโครโฟนอยู่ที่ระดับหูของพนักงานที่กำลังปฏิบัติงานนะคะ และมีรัศมีไม่เกิน 30 เซนติเมตรค่ะ 3. อ่านค่าระดับเสียงและระยะเวลาที่สัมผัสนะคะของพนักงานแต่ละบริเวณค่ะ 4. นะคะนำค่า TWA ที่ตรวจวัดได้ค่ะมาเปรียบเทียบกับเกณฑ์มาตรฐานความปลอดภัยในการทำงานนะคะ ในส่วนของกรณีที่คนทำงานในพื้นที่เสียงดังไม่คงที่นะคะ หรือทำงานในพื้นที่ต่างๆ ที่มีระดับเสียงแตกต่างกันค่ะ 1. ดำเนินการตรวจวัดเช่นเดียวกับกรณีที่ 1 นะคะ โดยทำการตรวจวัด ตรวจบันทึกข้อมูลความดังของเสียงณระดับต่างๆ และระยะเวลาการทำงานค่ะ ในส่วนของการตรวจวัดนะคะสำหรับการตรวจวัดและการประมวลผลระดับเสียง ขณะมีการรบกวนมีอยู่ได้ 4 กรณีนะคะ ได้แก่ เสียงจากแหล่งกำเนิด เสียงเกิดขึ้นต่อเนื่องนานกว่า 1 ชั่วโมงค่ะ ภายใน 2 ภายใน 1 ชั่วโมง เสียงจากแหล่งกำเนิดเกิดขึ้นเพียง 1 ช่วงนะคะ 3. ภายใน 1 ชั่วโมง มีเสียงจากแหล่งกำเนิดเกิดขึ้นมากกว่า 1 ช่วงค่ะ 4. เสียงขณะมีการรบกวนเกิดขึ้นในพื้นที่ต้องการความเงียบสงบ หรือเกิดในเวลากลางคืนในส่วนของ 22 ถึง 6 นาฬิกานะคะ